มีกุ้งสดที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ยนะ ประมาณสักหนึ่งกิโล เอาแต่เนื้อเนื้อมาแล้ว อันนี้ก็เป็นไก่ซึ่งติดมัน หั่นไก่ติดมันที่เราจะผสม แต่ว่าก็ผสมไปนิดหน่อยไม่ต้องมาก เอาไก่กับกุ้งเนี่ยผสมกัน เนี่ยเอามาเข้าผสมกัน แล้วมันก็จะมีเครื่องปรุงที่ยายอที่จะทำ มันก็จะมีกระเทียมสดใส่ลงไปเลยกะเอา แล้วก็มี รากผักชี ใส่ลงไปในเนี้ย กระเทียมสด แล้วก็มีรากผักชี ก็จะใส่คลุกเคล้ากัน เพื่อที่เราจะได้เข้าเครื่อง อันนี้ก็จะเอ่อเป็นพริกไทย พริกไทยป่นเนี่ยแหละ อืม พริกไทยป่นใส่ลงไป แล้วก็ใส่ไข่ลงไปด้วย ยายอ้อลืมบอกไปไม่ได้ถ่ายลง ก็คือใส่แป้งไปสามช้อน เป็นแป้ง เอ่อ อ่า เป็นแป้งข้าวโพด หรือแป้งมันเราเนี่ยแหละ ใส่ไปสามช้อน แล้วก็คลุกเคล้าผสม น้ำมันหอยด้วยสองช้อน แล้วก็ อ่า อ่า ซีอิ๊วขาวสองช้อน ทีนี้ยายอไม่ได้ถ่ายตรงนี้ คือ คือ คือลืมกดถ่ายอ่ะ แต่จริงๆแล้วมันมีส่วนผสมค่ะ นี้เราก็ปั่นไปเลย เนี่ย อันนี้ก็เข้าเครื่องปั่นมาแล้ว อันนี้เป็นแบบจะทำให้จัสมินกินก็คือจืดๆหน่อย อ่า หลังจากนั้นที่เหลือก็ยายอจะใส่พริก เอ่อ น้ำพริกแกงไปประมาณหนึ่งช้อนครึ่ง ก็แล้วแต่ความเผ็ดนะ หรือใครจะเติมพริกป่นหรืออะไรลงไปก็แล้วแต่นะ ง่ายๆ แล้วก็มี เอ่อ ตะไคร้ แล้วก็มี เอ่อ เอ่อ ใบมะกรูดหั่นเป็นหยาบๆ แล้วก็ใส่ลงไป ตะไคร้ก็หั่นเป็นฝอยๆใส่ลงไป แล้วเราก็จะเอาไปเข้าเครื่อง เข้าเครื่องปั่นอีกทีหนึ่ง ใส่ไปให้มันหอมเครื่องเคียง อันนี้เป็นสูตรของยายอเอง หลังจากปั่นมาออกมาแล้วก็จะได้ประมาณเนี้ย เอ่อ เหนียวเลยแหละ เหนียวจากกุ้ง แล้วเราก็เอาไอ้ ถั่วฝักยาวหั่นฝอยๆเนี่ยใส่ลงไปผสม ตอนนี้ไม่ปั่นแล้วนะ เอาออกมาแล้วผสม เอาถั่วฝักยาวที่เราหั่นฝอยๆอ่ะ อ่า หั่นก็ไม่ถึงขนาดฝอยมาก ก็คือขนาดประมาณนี้ก็เอาลงไป แล้วก็ อ่า ใบมะกรูดฝอย ใบมะกรูดฝอย ก็เอาลงไปด้วย คือรสชาติก็ ก็เราไม่ต้องเติมอะไรแล้ว เพราะว่าน้ำพริกแกงมันจะเค็มอยู่แล้ว มันจะมีรสชาติเค็มอยู่แล้ว เราก็ไม่ ไม่ต้องเติมอะไร ใส่ลงไป ทีนี้เราก็จะเอามือเนี่ยคลุกเคล้าแล้ว เคล้าให้เข้ากันเลย ให้เข้ากัน เพื่อที่จะเอาลงไปทอดแล้ว รสชาติแต่ก่อนเนี้ย สมัยก่อนเนี้ยยายอเคยทำตอนสมัยทำงานอยู่ที่โอริกอน ยายอก็เป็นคนทำออเดอร์ของยายอเอง นั่นทอดมันปลา อันนี้เป็นทอดมันกุ้ง ก็คือลูกอยากกินก็ทำให้กินนะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เป็นของสาวน้อย เป็นของสาวน้อยจัสมินนะ อันนี้จืด อันนี้ก็จะเป็นของผู้ใหญ่กินกันทั่วๆไปกินนะ เดี๋ยวก็จะเริ่มทอดลง อันนี้เอาเติมน้ำมันให้ร้อน แต่อย่าให้ร้อนจัดนะ น้ำมันปานกลาง ก็น้ำมันค่อนข้าง อ่า นิดหน่อย เป็นของจัสมินจืดหน่อยก็จะทอดเนี่ย ประมาณเนี้ย แผ่นก็คลียาออขออนุญาตถอดถุงมือเพราะมันไม่ถนัด ก็ใส่ลงไปในน้ำมันเลยนะ ทอดให้จัสมิน แล้วเดี๋ยวก็จะทอดแบบของที่ผสมเอาไว้แบบเผ็ดๆ อันนี้ของจัสมินเสร็จแล้วเนี่ย เนื้อจะเด้งเลย เพราะว่าอัตราส่วนของกุ้งเนี่ยจะอยู่ในสามส่วน แล้วก็ไอ้พวกไก่ติดมันเนี่ยจะครึ่งส่วนแค่นั้นเอง ที่ยายออนั่นเนี่ยของจัสมิน อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราปรุงเอาไว้ อ่า ของผู้ใหญ่กินแล้วจะเผ็ด ปรุงตามใจชอบ ยายอก็ยังไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากอะ แค่บอกคร่าวๆว่ามันขนาดนี้คือจริงๆแล้วถ้าเราปรุงเราตำพริกเอามาใส่เองผิวมะกรูด อ่า ข่าตะไคร้อะไรมาผสมไปก็จะดี แต่นี่ก็รสชาติก็โอเคแล้วนะ ยายอเคยทำอยู่ที่ อ่า ต่างรัฐเนี่ย เคยทำให้เจ้านายขายแล้วก็ลูกค้าก็ชอบไม่ต้องเผ็ดมากนะ ฝรั่งจะไม่ค่อยกินรสชาติเผ็ดมากก็จะกินปานกลางนะ แล้วมันก็จะกินไปกับพวกน้ำจิ้มอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็ทำกินเพราะว่าลูกอยากกินก็เลย เออ ทำให้กิน เราก็ตั้งไฟอ่อนๆนะ ไม่ต้องตั้งไฟให้ ให้แรงเกิน อันนี้ก็จะได้ของเราพวกเรากินแล้วเมื่อกี้ อ่า ของให้ ให้ลุงชิมของจัสมิน ลุงชอบลุงบอกไม่ไหวแล้ววันนี้กินก๋วยเตี๋ยวไปสองถ้วยใหญ่ๆเลย สองชามใหญ่ๆเลยอิ่มมากเลย แล้วลุงก็กิน ลุงก็ชอบกินทอดมันอยู่แล้ว จิ้มกับน้ำจิ้ม